ถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็นะไป เราเดินไปเข้าไปเลยครับผม หนึ่งสองสามสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Anime Evolution Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็โอ้โห เล่นหนักหน่วงมากนะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> ผมก็ฟาร์มได้แค่นี้ดูดิ โอ้นานมาก แล้วผมแบบมัวแต่ปล่อย AFK ด้วยครับไม่ยอมอัพพลังนี่ผมก็มีนี่5คนแล้วนะสำหรับแบบสัตว์เลี้ยงนะผม1 2 3 4 5เดี๋ยวว่าจะไปทำเพิ่มนะครับนี่มาดูสัตว์เลี้ยงที่ผมแบบเก่งที่สุดก็1 ล้านนะผมแหมเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ถ้ารวมทีมผมแบบรวมสัตว์เลี้ยงทีมผมนี่ก็ 3.22M นะผม 3.2 ล้าน ผมยังแบบไม่ค่อยได้อัพ rank นะครับ หรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าถ้ามันอัพทีเนี่ย โอ้โห ต้องไปนั่งฝึก power ใหม่ ซึ่งมันนาน เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ความจริงก็อัปเดต 4 มาสักพักหนึ่งแล้วครับ อันนี้ผมก็ถ่ายช้าหน่อย เพราะว่ามัวแต่นั่งฟาร์มอยู่ครับเราจะพาวิ่งไปดูนะครับว่าเขามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเห็นตอนนี้ก็คือมี Black Clover เข้ามานะผมในอัปเดตที่ 4 นะครับ แล้วตอนนี้มาถึงระบบเนี่ยผม stat มา นี่เพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้ผมก็ยังงงนะ แต่ผมก็จะลองดูให้ผมก็จะลองเข้ามาดูแล้วกัน คือผมไม่มี point เลยอะมันเหมือนว่าเราต้องฆ่าบอสเนี่ยเขาเขียนว่าคุณต้องฆ่าบอสอะแล้วเขาก็แบบจะได้ point มาผม คือตอนนี้ผมก็ปลดมาหมดแล้วครับ นี่ตรงนี้ก็คือ DEFENSE นะผมแน่นอนครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็คือ Tower Defense อะอู้นี่เล่นยากมาก ผมไม่รู้ว่าเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะ อันนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนได้ก็แม่ต้องหาคนมาช่วย คือถ้าไปคนเดียวเนี่ยสาหัสอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับสำหรับ Tower Defense นะ เออไม่รู้ว่าไปได้แค่ไหนก็จะลงให้ดูนี่แหละทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะผม boost เงินไปเป็น boost damage เหมือนสลับ boost เหรอ แต่ว่าวันหนึ่งเหมือนจะแลกได้ 20 ครั้งเหรอ อ๋อ นี่มันก็มี reset อยู่นะครับ boost damage ไป boost เงิน damage ไปเผาเนี่ยผมลองดูสิผมลืมกดให้ดูอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ผมตอนนี้คือผมมี boost luck ค่อนข้างเยอะ นี่เดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดู มันเหมือนเป็นการแลก boost นะครับ นี่ดู boost luck ผม โอ้โห 85 boost power มี 4 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองดูซิมีไหม เอา luck แลก boost power นี่นี่นี่อันนี้ นี่ อันนี้นะผมจะลองกด อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นไง นี่ก็เพิ่มมานะผม อันนี้ก็ลดไปนะครับ เพราะว่าเอา luck เนี่ยไปแลกกับ power นะผม นี่เราก็ได้นี่เพิ่ม อันนี้เป็นระบบแบบว่าแลกเปลี่ยน boost นะครับ อันนี้ดีเลย เมื่อกี้เหมือนจะมีบอสนะครับ นี่ฉับเดียวเก่งกับบอสเลเวล1ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปดูนะครับ นี่ไปที่มหาเวทผนึกมารผมไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ได้มาเป็น1 level point แล้วนะครับ แน่นอนนะผมจะอัพ ตอนนี้ผมอยากได้ damage มาก ผมตีตัวอะไรไม่ค่อยตายแล้ว นี่ไง อัพไปเลย <laughs> คือผมฟาร์ม <laughs> ด่าน Black Clover ไม่ไหวอะทุกคนคิดดูเลยผมฟาร์มได้แค่ด่านนี้ครับ นั่นก็คือด่าน โตเกียวรีเวนเจอร์ใช่ปะ <laughs> ก็คือด่านเนี่ยผมไมกี้ อันนี้คือด่านแบบไอ้นี่นะ มหาศึกคนชนเทพโอ้โหด่านนี้นี่แบบว่าผมชอบนะ แต่ว่าข้ามมาแล้ว นะครับ แล้วก็มาเป็นนี่ด่านนี้ผมก็นั่งฟาร์มไปโอ้นานหนักหน่วงเหลือเกิน และอันเนี้ยทุกคน Hunter เนี่ย อันนี้คือแบบเฮ้ย quest นี้ทำไงอะทุกคนมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย หรือว่าเราต้องเป็นแบบ rank Hunter แล้วเรามาตีเหรอเราถึงจะได้ อันนี้ใครรู้ก็บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับไปเพราะว่าถ้าผมอัพอีก rank หนึ่งเนี่ย ผมจะเป็น rank Hunter นะครับ นี่ครับผมอัปเดต Black Clover โอ้ มาแล้วครับ ค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ทุกคนดูดิ โอ้โห คือพี่แบบ ทำไมทำใหญ่ขนาดนี้ <laughs> คือแบบกะไม่ต้องไปไหนเลย แต่ว่านี่ครับเขามี Tower Defense 2 อันเลยนะ อันนี้ก็คือเป็น Tower Defense ที่ 2 นะครับ ซึ่งแหมอันที่ 1 ผมยังไม่ไปถึงไหนเลยนะโอ้โห มีอันที่ 2 เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น มันเหมือนต้องทำอะไรสักอย่าง เหมือนต้องฆ่าอะไรนี่แหละ แล้วก็จะได้พลังแบบคูณ 10 เลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องรอดูก่อนว่าให้ไปฆ่าใครหนมเนี่ยอะไรสักอย่าง ซึ่งผมฆ่าไม่ไหวหรอกในแบบนี้นะครับ คือมันโหดมากครับ แล้วก็นี่ครับผมกรีมัวนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมรอคอยแล้วผมก็เก็บเงินมา ทั้งฟาร์มแบบ damage พลังงาน แล้วผมก็เก็บเงินนะครับผมเพื่อมาซื้อกรีมัว แล้วผมก็จะเอาไปลง defense นะครับกรีมัวแน่นอนครับมันคือการสุ่มใช้เงินทั้งหมด 450 SP ซึ่งผมสุ่มได้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ขอกรีมัวแบบเทพๆมาเลยได้ป่ะแบบ4แฉก5แฉก6แฉก8แฉก9แฉก100แฉกอะไรอย่างงี้ได้เลยป่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็นะไป เราเดินไปเข้าไปเลยครับผม 1 2 3ทุกคนคิดว่าไง <laughs> เป็นน้ำแข็งกิมมวยเป็นหนังสือน้ำแข็งนะครับ เหมือนว่าจะบวกตังค์น้อย อันนี้ไม่ซีเรียส น่าจะได้อยู่ บวก power ถือว่า 1.7 power damage โอ้น้อยนิด แต่ว่า luck คนมันดวงดีอยู่แล้วปะคือมันไม่ต้องมี luck เยอะหรอก ผมว่ายังไม่ค่อยจัดหนักจัดเต็มมั้ง แต่ถ้าใครแบบว่ามี Robux หน่อยนะผมสามารถซูเปอร์ไอ้นี่ได้เลยนะผมซื้อแบบเติมตังค์ไปเลยนะครับ 149 บาทเท่านั้น อันนี้คือแบบ สบายจัดนะผมว่าน่าจะเป็นหนังสือธรรมดานะกิมมวงผมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับผม อ้าวนี่ไงมาละสื่อน้ำแข็งนะครับ ค่อนข้างธรรมดา เดี๋ยวดูซิว่าผมจะเพิ่มมาเท่าไหร่จาก 1.7 QN นะครับ มาดู โอ้ยตอนนี้เป็น 2.9 QN แล้วครับแม่ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่นะ โอ้แต่หนังสือยังไม่ตึงอ่ะ เอ้ยนี่มันแบบ3แฉกเหรออุ้ยมันก็ได้อยู่นี่นะยังไม่4แฉกก็เถอะนะ ผมว่ามันก็แบบใช้ไปก่อน เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ไง คือต้องไปฟาร์มเงินเพิ่มนะผม โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดู DEFENSE นะผมในแบบ DEFENSE ประตูที่ 1 กันดีกว่านะครับดูซิว่าจะเป็นไงนะครับเข้าไปเลยครับผมปาบนี่ตอนนี้เราก็ต้องรอเวลานะครับรอเวลาเต็มตัวก่อนนะครับนี่1นาทีข้างบนนะครับเขามีบอกอยู่พอเวลาเดินเนี่ยมอนก็จะเดินเข้ามานะครับนี่ครับแล้วก็จะมีเป็น mission defense นะผมคือถ้าเราถึง wave 25เนี่ยเราจะใส่สัตว์เลี้ยงได้อีก1ตัวนะครับแล้วก็ wave 50เนี่ยใส่ได้อีก1ตัว อันนี้แล้วก็เลเวล75เนี่ยผมไม่เข้าใจอันนี้บวก70อะไรไม่รู้อ่ะอันเนี้ยแล้วก็นี่ครับผมมีบวกโอ้โหยัน200 wave เลยเหรอจ้าเดี๋ยวเรามาดูคนที่ติดบอร์ดกันดีกว่า ฮะจริงปะเนี่ย 2,500 wave เหรอ จริงปะ <laughs> มาแบกหน่อยครับโอ้โหคนพวกนี้เขาเล่นกันยังไงวะเนี่ยเขาไปกันค่อนข้างไกลมากๆนะครับอันนี้ก็แน่นอนครับเมื่อเราถึง wave 125นะครับเราสามารถมาฟาร์มแบบคูณ8ได้เนี่ยที่นี้นะครับแบบ8 power นะครับสิ่งที่เราจะต้อง boost นะครับจะเริ่มครับผม boost เลยนี่มาก่อนสายฟ้าไปด้วยจะได้เก็บไปนี่ไปนะครับแล้วก็แน่นอนนะบางทีอาจจะต้องแบบเปิดโหมดบ้าคลั่ง berserker ซึ่งผมเตรียมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้นี่นะผม Swordman 10 นาทีนะครับเรียกดาบออกมาช่วยสู้ ตอนนี้ยังชิลอยู่ครับ แม่เพราะว่าเราก็แบบฟาร์มพลังมาในระดับหนึ่งนะ <laughs> ในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ขอ wave 25แล้วกัน50มา50ตอนนี้ก็ wave ที่7แล้วครับเนี่ยดาบผมนี่มันจัดการรัวๆเลย ชิวๆแล้วผมสบายๆนะครับตอนนี้ก็มาที่ wave ที่17แล้วนะโอ้ยเฮ้ยถือว่ามาอยู่อุ้ยแต่ชิวแฮะไม่ชิวได้ไงอ่ะผมเล่นฟาร์มมาเป็นวันอ่ะคือปล่อยตีข้ามวันข้ามคืนอ่ะทุกคนมันได้แค่นี้ เนี่ยได้100 SX เนี่ยคือตีนานมากอ่ะผมแบบทั้ง boost ทั้งอันนี้ตีอยู่ในวงลูฟี่คูณ boost 2อะไรเงี้ยโอเคไหนผมมาดูซิว่าผมสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มหรือยังนะ ตอนนี้ผมได้5ไหนลองกดไอ้ยา ได้6ตัวแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะหลุดมันจะหลุดผมต้องช่วยตีก่อนโอ้ผมต้องไปทำทีมใหม่นะเนี่ยดีนะผมมีสัตว์เลี้ยงเหลือไว้อยู่ตอนนี้ทีมผมเพิ่มมานิดนึงครับผม300,000เพิ่มมาจาก3.2 ล้านเป็น3.5 ล้านเอาว่า เริ่มดูดีเริ่มดูดีแต่ยังน้อยไปเดี๋ยวผมว่าผมจะทำทีมให้ผมแบบ สัก10 ล้านอะแต่ไม่ใช่วันนี้ โอ้ย31แล้วแน่นอนนะผมขอ50พอ50ใช่50 50หรือ75ก็ได้แต่ว่าก็อยากได้แบบก็อยากจะได้สัก200 wave อยู่นะแม่แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าผมนั้นจะไปได้กี่ wave นะครับทุกคน นี่ตอนนี้ผมก็ถึง wave 50 แล้วนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวต้องฟันก่อน ถือว่าก็ยังพอตีได้อยู่นะ แต่ก็แบบเนี่ยครับมอนเริ่มวิ่งแล้วมอนเริ่มเดินแบบมาไกลแล้วผมโอเคเดี๋ยวผมต้องใส่ตัวละครเพิ่มก่อนกดไปที่รูปดาวเลยปาบอู้8ตัวเลยล่ะคือมันบวก2ล่ะ เฮ้ยตอนแรกผมมี6ไม่ใช่เหรอโอ้โหเต็มเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไปโอเคครับผมยังฆ่าได้นะครับ ตอนแรกมันมี6ใช่ไหม6ตัวนะผมรู้สึกแล้วก็ทีนี้บวกมา8เลยอะทุกคนโอ้ my god ตอนนี้ที่แบบว่าสัตว์เลี้ยงผมนี่เต็มเลยเขาเรียกได้ว่าอ้อมล้อมแบบอบอุ่นสุดๆนะครับตอนนี้ก็มา wave 53แล้วคือยังไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่ครับตอนนี้ก็มาที่ wave 73นะครับต้องบอกเลยว่ามอนเนี่ยใกล้จุ่มประตูนะครับแต่ว่าผมก็ต้องสู้ต่อไปไม่ต้องห่วงนะผมว่าผมไปถึง75อยู่เพราะว่าผมเนี่ยมี skill berserk อยู่นะครับ น่าจะได้อยู่ผมน่าจะไหวอยู่ แต่ผมต้องเก็บไว้ก่อนเฮ้ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ SP โอเคไป สุดท้ายครับผมขออนุญาตเปิด berserker โหมดเอาจริงฟันเข้าไปพึบพึบพึบพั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 บปั๊บปั๊บตายไหมตายไหม ตายอยู่แล้วล่ะ หน้าแดงขนาดนี้ไม่ตายได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะได้อะไรโอเค ได้อะไรอ่ะ <laughs> ได้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวฆ่าก่อนเฮ้ยหรือมันต้องชนะ wave นี้ก่อนเฮ้ยผมเข้าใจอะไรผิดป่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันต้องฆ่า wave นี้หรือเปล่านะเฮ้ย สวยแล้ว berserker หมด อุ้ยได้ไหมเนี่ยหรือเราจะต้องเปิดอีกรอบนึงจริงหรือเปล่า20 20 15 14 13 12นิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวฮึบโอเค เหมือนว่ามีอะไรหรือเปล่า คืออาจจะเป็นแบบได้กระเป๋าเพิ่มหรือเปล่าเนาะอาจจะได้กระเป๋าเพิ่มนะครับผมว่าผมน่าจะไปได้ประมาณ80ละมั้งนะครับก็ผมพอแล้วดีกว่านะครับคือต่อไปเนี่ยต้องไป wave 125อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่นะคือแบบได้กระเป๋าเพิ่มบวก70ผมว่าน่าจะใช่นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีให้ดูเดี๋ยวผมลองไปสุ่มดูก่อนนะโอเคออกเลยดีกว่าเนี่ยน่าจะเป็นเนี่ยแหละเพิ่มกระเป๋าเดี๋ยวผมค่อยลองไปสุ่มแล้วกันนะคือถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ผมว่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่แหละน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมโอเค เดี๋ยวเรามาลุย defense ที่2กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่เราแบบ2 defense เลยนี่ข้างบนนี้ก็มีอะไรอยู่เนี่ยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ค่ะโอ้โหใครจะไปฆ่าไหวแต่ว่าได้พลังแบบ 1.5 เลยนะโอ้โหได้เยอะมากอันนี้แบบได้แบบติดตัวโคตรดี มาครับผมเดี๋ยวเรามาได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมาดู defense ที่2อ้าวลืมไปว่ายังไม่ได้เปิดประตู <laughs> แม่แล้วบอกจะลงซะดิบดีเลย ก็ 15 QN ก็ถามว่านานไหมไม่นานนะโอเคทุกคนก็เราผมตีแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผมโอ้โหแม่เขินเลยหรือเปิดประตูขออนุญาตตีสักครู่นะครับผมโอเคตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยโอ้โหดูจากอันดับที่1ไปได้144ก็นะครับ <laughs> แล้วผมจะไปได้แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า wave ที่10ได้อะไรโอ้ยเป็นสัตว์เลี้ยงรัวๆไปเลยนะครับโอ้เกมนี้กะแบบสัตว์เลี้ยงนี่แบบอ้อมล้อมกันแบบ2 3 4แบบโอบกอดเลยไหม <laughs> ล้อมก็เป็นแบบว่าอันนี้เลยกองไฟลูกเสือเลยนะแต่อันนี้ผมขอไม่มาก10 wave ก็ยังดีนะครับก็เรียกได้ดูจากบอร์ดแล้วก็ถ้าทางจะโหดอ่ะเผลอๆผมเนี่ยไม่ผ่าน wave แรกด้วยนะแม่ต้องลองตีกันสักหน่อยคือการที่เราจะแบบผ่าน DEFENSE 2ได้เนี่ยเราก็ต้องจบสักแบบ DEFENSE แรกไหมทุกคนคิดว่าไหมนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันนะแต่ผมก็จะทำให้เต็มที่นะผมโดยการที่มีพลังอยู่แค่ 106.61 SX นะครับผมนะครับ <laughs> จะไหวไหมครับผมต้องไปทำทีมใหม่นี่เดี๋ยวผมจะไปจัดทีมใหม่จัดหนักนะผมเดี๋ยวต้องไปสุ่มคาดว่าน่าจะแบบอัพ rank แล้วก็ เดี๋ยวซื้อดาบใหม่ซื้อดาบใหม่น่าจะยังไม่พอนะครับผมต้องอัพ rank สักหน่อยเป็น rank hunter หลังจากนี้ผมน่าจะอัพเป็น rank hunter ก่อนนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมมาแล้วสำหรับตัวแรกผมหันถูกทางหรือเปล่า เอ้ยได้อยู่นะเอ้ยทำไมมันแบบวูบวาบวูบวาบเอาว่าได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ขอ10 wave ขอ10 wave อ้าว จริงปะเนี่ย <laughs> เมงแกกอะ จบแล้วทุกคนออกมา300ตัวแรกคือแบบเอ้ยโอ้โห6 SP ชิวๆเนี่ย300เอาซะไปเลยเดกูเต็มที่ปล่อยมือครับผมปล่อยมือวางนะครับ <laughs> แล้วเราก็เดินออกประตูกันซะนะครับแล้วค่อยกลับมาใหม่ เอ้ยอันนี้ผมอ๋อมันต้องฆ่านี่แม้ตัวใน DEFENSE หรอถึงจะขึ้น1อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่าหรือมันต้องฆ่าแบบโนเอลหรือเปล่าเออเนี่ยมันต้องฆ่าโนเอลไหมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับโอเคเดี๋ยวผมมาสุ่มตัวสักหน่อยดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำทีมนะครับอาจจะ re-rank hunter เดี๋ยวผมไปดูก่อนดีกว่าว่าการอัพ rank เนี่ยมันใช้อะไรบ้างนะตอนนี้ผมน่าจะอัพได้แหละโอ้โห คืออัพได้นานแล้วล่ะใช้เงิน3 SP นะครับแล้วก็5 SX ประมาณนี้แล้วออร่าล่ะไปดูออร่าก่อนนะครับออร่าเอ้ยไปตีบอสด้วยนี่สำคัญมากครับผมตอนนี้ต้องตีบอสนะครับไม่ได้เลย โอ้ถ้าผม re-rank มานี่ผมต้องเก็บแบบ พลังเยอะเลยเนี่ย hunter โอเคเดี๋ยวมาดูออร่านะผมซื้อได้เปล่าตอนนี้ผมอัพ rank ได้ออร่าซื้อได้ไหมโอ้ออร่าซื้อได้สบายเอาซื้อดิครับ เอาซื้อต่อเลยดิโอเคไม่ได้แล้วครับไหนดูออร่าผมอู้ก็แบบเป็นแบบเหมือนจะแบบลมๆไหม เหมือนลมๆไงไม่รู้ ก็ได้อยู่นะ โอเค ต่อไปดาบเนี่ยผมซื้อไม่ได้นะ รู้สึกว่ามันจะแบบ 250 พลังแบบ SX นะผม นี่ไงผมซื้อไม่ได้จริงด้วยนะครับ ซึ่งน่าจะแบบเก็บนานเลยนะ กว่าจะได้สัก 100 SX สำหรับผมเนี่ย แต่ตอนนี้น่าจะไม่นานแล้วครับ เราก็มาอัพ point ไง ผมอัพ power ดีกว่าที่อัพ damage ไปแล้ว เพราะเราต้องการ damage อันนี้เรามาแบบ power สักนิดนึง power โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เงินให้เหลือสักแบบ 3 SX นะครับ แล้วก็จะไปอัพ rank ผมเป็น rank hunter นะผม แล้วเราเดี๋ยววิ่งมาดูตรงนี้ด้วยกันที่ผมสงสัยอะว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบที่ผมคิดจริงหรือเปล่านะ ที่แบบต้องเป็น rank hunter ถึงจะแบบตีแล้วจะได้นะผมได้แบบใส่ช่องได้เพิ่มอีกตัวอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมใส่ได้ 8 ตัว มาสุ่มตัวสักหน่อยทำไมผมไม่วาร์ปเนี่ย ผมเดินเพื่ออะไรเนี่ยนะครับ เปิดบูธไว้ก่อนเลย ไม่รู้ว่า Black Clover มีอะไรซ่อนอีกหรือเปล่านะครับเนี่ยในหัวกะโหลกเนี่ยผมยังไม่ได้เดินไปดูเลย ขอยามีสักตัวแล้วอันนี้ไม่เอาโนเอลไม่เอา เอาจริงผมแบบ อยากได้แค่ 3 ตัวข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นก็ไปลุยกันเลยครับผม แล้วตอนนี้ผมไปทำภารกิจมาเพิ่มแล้วนะ คือแบบผมกดแบบคลิกหนึ่งอ่ะ ผมสามารถเปิดได้ 5 ตัวนะครับ แน่นอนแล้วผมไปตีไอ้นี่มาครับไอ้ด่าน My Hero อ่ะ ที่ตัวผู้หญิงเก็บเลเวลให้ได้ 30 อ่ะ ที่ใช้พลังจิตครับผม ก็ไปทำมาเรียบร้อยแล้ว คือแบบคลิกหนึ่งอ่ะ ผมเปิดได้ 5 ตัว ก็คือจ่ายแค่ 850 SX นะผม ก็จะสามารถได้ 5 ตัวเลย คือดีมากนะครับ ดีมาก อันนี้คือแบบต้องทำไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวสักครู่นึงนะครับผม พอแล้วนะผมตอนนี้ ไม่มียามีเกลื่อนนะผมนะครับ ไม่มียามีให้ผมเลย แต่ว่านี่มี100ช่องจริงนะแหมโอเค เดี๋ยวเราไปแบบฟิวชั่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปที่ Attack on Titan ดี ผมว่าน่าจะทำได้ไม่กี่ตัว แต่ก็ลองดูก่อนละกัน เอาแบบ ตัวพลังแบบเยอะๆเลยนี่ เราจัดแบบแต่ตัวเป้งๆไหน มาดูซิว่าตัวแรกได้เท่าไหร่ ตัวแรกได้ 1.2 ก็มาเลยดีกว่านะครับ หมดเกลี้ยง เรามาดูทีมของเราดีกว่า 8 ตัว ตอนนี้เรียกได้ว่ามีรวมพลังเกือบ10 ล้านนะแม่ได้มา 7.2 แล้ว ได้มา 7 ล้านกว่าแล้ว เรา rank hunter ดีกว่า นี่โอ้โห ต่อไปก็ป๊าดพลัง คือพลังนี่มันแบบโคตรแบบฟาร์มโคตรนานนะผม แต่ว่าสิ่งที่เราอยากรู้นั่นก็คือไปที่นี่ผม ตรงนี้เลยอ้าวไม่ใช่นี่วะ <laughs> ผิดผิดผิดต้องไปข้างหน้าอีกนะครับ คือผมอยากรู้เนี่ยยังไงไหนมาดูซิ hunter เอ้ยแต่ผมก็ตีไม่ตายนี่ว่าต่อให้รีมา โหยังต้องรอ หรือมันอะไรเนี่ยทางลับหรือเปล่า ผมเอาหน้าถูสิ <laughs> ใครรู้ว่าทำไงก็บอกผมด้วยละกันนะผม ก็ทั้งหมดก็นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ เรียกได้ว่าฟาร์มหนักมากนะผมสำหรับเกมนี้คือแบบ หนักยิ่งกว่า One Punch Man อีกขนาดแบบ boost เขามีเรื่อยๆนะโอ้โหหนักจริงนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับผม bye bye ครับ